จอยแท้คุณภาพดี ราคาถูก ส่งเร็วทันใจ ของแท้ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม ต้องที่นี่เลย Chalarm Shop ลิงก์ใต้คลิปครับผม ลุย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FIFA Watafak นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวแผนกันนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับแผนนะฮะมันเป็นแผนของเกาหลีนะฮะเป็นนักแข่งนะครับผม ซึ่งเว็บเนี่ยที่ผมเข้ามาดูนะฮะมันก็เป็นภาษาเกาหลีนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาครับผมเพราะว่าใช้ Google แปลแม่งไปเลยฮะมากดแปลปุ๊บโอ้โห ง่ายดายสบายจูนะฮะ <laughs> โอเค มาฮะ ก็ถามว่าทำไมถึงมาดูแผนเกาหลีนะครับผมเพราะว่าเกาหลีเนี่ยค่อนข้างบ้าฟีฟ่าเหมือนกันนะฮะแล้วก็เอ่อสาวเกาหลีนะฮะค่อนข้างแจ่มแมวเลยทีเดียวไม่ใช่นะฮะก็มาลุยเลยฮะ ไม่ต้องมีเหตุผลหรอกครับผม ซุงโฮคังนะฮะคนนี้นะครับผม อ๋อเป็นแชมป์นะฮะได้ที่หนึ่งนะ ฤดูกาลสองพันสิบหก โอเคแชมป์อะไรสักอย่างคนนี้นะฮะอันนี้เป็นแผนนะครับผมหน้าตาก็เป็น คือ สี่สามสาม นะฮะ ค่อนข้างเบสิกนะครับผมอันนี้เป็นแท็กติกนะฮะ อันนี้ตัวผู้เล่นนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้มีคลิปด้วยนะ เป็นวิธีการเล่นใช่ปะ โอ้โห อ่ะข้ามโฆษณาไปฮะ ก็สำหรับเว็บนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปให้ด้วยแล้วกันนะฮะเผื่อคนอยากได้เอาไปดูผงดูแผนอะไรอย่างนี้นะ ก็น่าจะมีหลายแผนอยู่ครับผมคือถ้าผมลืมเนี่ยยังไงก็ทวงด้วยนะเพราะว่าผมนี่ขี้ลืมจริงนะฮะ มาลุยเลยฮะเดี๋ยวเราลองไปปรับดูประมาณนี้นะครับผมเป็น สี่สามสามนะฮะก็แบ็คเนี่ยค่อนข้างแบบบีบเข้ามาเยอะพอสมควรนะ แล้วก็แท็กติกก็นี่ฮะ แบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค แบบนี้นะ โอเคน่าจะเรียบร้อยมาลุยเลยครับผม ไปกดแรงกันเลย จัดไปครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ วันนี้แบบเกมแรกเลยนะ มา เจอบีทองฮะ น่าจะพอๆกัน โอ้โห เขามีเชอริงแฮมด้วยนะ ไม่ฟิตเลย เฮ้ยมีฮาจี้ป่ะ อันนี้โอเคเขา สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับผม มาลุย แมนยูฮะ เสื้อน้ำเงินไปดิ ของผมนี่ทีมอะไรก็ไม่รู้นะ เสื้อมันแบบเหลืองแดงนะสวยดีนะผมว่า มาครับผม แผนแชมป์ว่ะ นี่ผมเกมแรกของวันนี้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไง อุ้ยล้ำหน้า โอ้โห คือถ้าไม่ล้ำเนี่ย เปิดเข้าไปตัวกลางแน่นอนฮะ เมื่อกี้ตัวกลางเติมแล้วนะ โอ้โห ล้ำ ล้ำหน้าเฉย ฟาวเลอร์ นี่ไง ฟาวเลอร์ อุ้ย ออก ออก อย่าทัน โอ้ยทัน โอ้ย ออกไปดิ เฮ้ย เฮ้ย โอเค เอาไปคุยทำดี ตัดมาครับผม ให้ฟูเต้ ฟูเต้หลอกมา ฟูเต้หลอกไปอีกที ฟูเต้เปิด โอ้โห เน็ตเวทเลย เน็ตเวทบวกไม่ได้ ดาวิดลุยอีกทีดิ ขึ้นกบด้วยครับผม เดี๋ยวเช็คเปิดมา อุ้ย โอเคได้อยู่ มา ทอเรส ทอเรส เอ้า ได้อยู่ฮะ โอ้ย ไม่น่าไขว้เลย ไขว้โคตรมั่วฮะ ยังไง ยังเฮ้ย ตัวกลาง ตัวกลาง ดับลุย ดับลุย ยายา เฮ้ย โอ้โห เปิดอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้ก็ โอ้โห เกือบโดน อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เกือบไปฮะ โอ้โห เปิดแบบ เอาดิ โอ้โห ฮาจี้ อย่างผิว อุ้ย ฟูเต้ยิงสาย โอ้โห ไม่เข้าได้ไง ทำไมเป็นยิงยากยิงเย็น โอ้ย เอาไปดิ โป่ง จังหวะนี้ฮะ หาจี้ หาจี้ หา โอ้โห หา หาจี้หาไม่ออก ไมคอนเปิด โอ้โห เปิดนี่แบบ ไม่ได้มีเป้าหมายเลย ไมคอนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 มันเปิดมา เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเปิดสั้นอีกเปล่าวะ มันจะเปิดสั้นอีกเปล่า มันเดือบัวไปดิ เฮ้ย แผน โอเคนะฮะ ผมว่านะ คือค่อนข้างเล่น เล่นสนุกอะแผนอะ มีตัวแบบ ยังไงอะมันต่อบอลสนุกดีนะ เกมรับก็แบบ เล่นง่ายนะ เกมรับเล่นง่ายครับ แท็กติกนี้นะ เออ โอเค เอ้า ฟูเต้หยุดวิ่งทำไมอะ ฟูเต้หยุดวิ่งเฉยอะ ค่อนข้างโอเคอยู่ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ บ่งตีนโอ้โหเปิดมาแบบนี้ เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวจะโดนเอา เขียนไปก่อนครับผม แต่วันนี้ โอ้โหหมดเวลา โอ้ย ได้อยู่ฮะเบียร์โฮ ใช่ป่าวะ <laughs> แม่งมั่วแล้วเฮ้ยฟาวเลอร์โอ้โหดีนะเขาล็อกกลับมา โดดไปดิเน็ตเวทเว้ย โอเค จังหวะนี้ยังไง โอ้ย โอ้ยเกมรับโอเคเลยนะ เกมรับผมว่าโอเคมากๆเลย เล่นง่ายมากฮะ เหมือนคอมมันเหมือนคอมมันวิ่งไปแย่งให้เองอะ ไม่ค่อยหลุดนะปกติผมเล่นเกมรับแย่มากนะ อุ้ย ตันโอ้โหเซฟ ลูกนี้ทอเรส ทอเรสทำดี เตะมุมแผ่นนี้ผมยัง เตะเข้าไปลูกเดียวเองอะ เอาจริง รู้สึกว่ามันยากขึ้นอะหรือหรือเปล่าไม่รู้นะ เอ้าได้เฉย โอเค ดิมาเรีย ฝากด้านนู้นฮะคูเต้ ฝากเข้ามา เวท เน็ตเวท โอ้ หัวท้ายไม่ติดได้อยู่ โอ้โหแบกมาแบบนี้ก็ปั่นดิโอ้โหปีเตอร์เช็ค ปั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ จังหวะนี้ ยังไงฮะมาเทอุส เบียดไปเบียดไปก่อนเบียดไปก่อนโอเคทำดี จ่ายแล้วครับผมตอนเลสหลุดแล้ว อืม บุสเกส เข้าบอลเร็วอะ อุ้ย ไม่ถึง โอนไม่โดนว่ะ ฟาวเลอร์ว่ะ ยังไงฮะจังหวะนี้ ยิงกันไม่ได้เลยเนี่ย โดนไปฮะ ไปฮาจิ โอ้โหถึงได้ก่อน โอ้โห ทำไมมันไข่วะ เร็วชิบหาย โอ้ยไม่ถึง เรดเบลจิ้มไม่โดนฮะ โดนดิหลักรู้อยู่ จังหวะนี้ โอ้ย โอเคเน็ตเวทไป ทันไหมทัน เน็ตเวทหมุนมาโอ้โหเรียบร้อยดิอย่างเงี้ยเรียบร้อยไปละไม่เรียบอ่ะเรียบไปดิ เอาโลฟูเต้ฮะ ตีกอล์ฟแม่งไปเลยสวยงามโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้นะ เอาจริง เน็ตเวทแม่งปั่นโดนเซฟ หมดเวลาแล้วผม นี่ไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอเคโอ้โหทอเรส ทอเรสเร็วทอเรสปั่น เรียบเรียบโอ้มึงยังไม่ ไปเข้าได้ไง อะไรวะ โอ้ยทอเรส โอเคครับผม ก็ชนะไปฮะ หนึ่งต่อศูนย์ ถ้าใครแบบ อยากลองก็เอาไปลองได้นะผมว่าค่อนข้างโอเคมากเลยครับเล่นง่ายนะเกมรับโอเคเกมรุกโอเคมากๆครับ ก็ฝากไว้มาเท่านี้ครับผมถ้าเกิดอยากให้ทำอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะสำหรับการทำแผนนะฮะไปเอาแผนของคนอื่นมาทำแม่งเลยฮะนักแข่งเกาหลีนะฮะ คือเอาแผนนักแข่งมาเนี่ยน่าจะโอเคแหละนะเพราะว่าเขาเป็นนักแข่งได้ชงได้แชมป์อะไรอย่างงี้ครับผมก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับเกม FIFA Online สามนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบาย